ต่อไปเป็นการหลบหมัด cross ของคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งผมโค้ชบีมนะครับ ผมก็จะคอยให้จังหวะเจ้ารัชตะนะครับ ให้เขาสวนกลับปึ้งอย่างเงี้ยครับ อันแรกเราก็หลบหมัด cross ก่อนแล้วก็ปึ้งอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาปัดนะครับ ปัดแล้วก็สวนคืนอย่างเงี้ยครับ สวน ผมก็ออกปุ๊บก็โดนนะครับ ออกปุ๊บโดนลำตัวใส่ อันนี้เป็นการให้จังหวะนะครับ ซึ่งการปัดป้อง การสลิปหรือการบล็อกอะไรต่างๆ ก็ไปดูคลิปก่อนๆนะครับ จะได้รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวอยู่ๆมาข้ามมาขั้นนี้เลยเดี๋ยวจะงงนะ เพราะฉะนั้นอยากหลบเป็นก็ไปดูคลิปที่ชื่อว่าสลิปหลบหมัดอะไรพวกนี้ครับ มีมีหลายคลิปครับในช่อง ก่อนที่จะมาขั้นนี้นะครับพอมาถึงขั้นนี้ก็ต้องใช้สองคนครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเป็นแยบส่วนคลิปนี้เป็นการ cross การออกหมัดตรงแล้วก็ให้เขาสวนกลับอันนี้คือ double แยบนะครับ ปึ้ง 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 อย่างเงี้ยครับ ไปปุ๊บเขาเนี่ยนะโดนแยบหน้าปึ้งปึ้งปึ้งเลยสามทีรวดนะครับ ปึ้งปึ้งสองที พอ cross ใส่เขานะครับ ก็ปึ้ง โดน โดนชายโครงหนึ่งทีแล้วก็หน้าอีกหนึ่งครับ
ช่วงที่มันนี่กำลังห่างห่างมัน
อันนี้ผมก็ให้จังหวะเขา ก็ต้องคอยแนะนำครับ ปึ้ง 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 นี่เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยที่เอามาเปิดเผยนะครับ คุณสามารถที่จะกดหัวใจกดติดตาม แล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน
อ่าได้ยินไหม